สวัสดีครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ ได้อุปกรณ์มีดกับกะต่าคือเก่าครับผม มื้อนี้สิโชคสิหมานสิได้เห็ดเต็มตาบ่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามกันเด้อครับผม ขอบคุณความฮักแพงของแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนที่ให้กำลังใจลูกหลานครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่เฮาดินถิ่นอีสาน สาวหมีอีสานพอเลาะ แล้วก็บ่าวโตนำเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มาเบิ่งดอกแรกแหกหมานบ่าวบอยครับ ดอกงามอยู่เด้อครับผมพี่น้อง ดอกมุกอยู่ครับ ดอกบักอวบเลย จังสีนี่แม่พี่น้อง อุ้ย ฝั่งนี้ดอกเห็ดงาม <laughs> อย่ามันเหมิดพี่น้อง มันมีหน่อย แซ่บแซ่บ แบบแซ่บเลยพี่น้อง อะปืด อะปาด อะปืด อะปาด ดอกคือใหญ่แต่พี่น้อง นี่ จังสีนี่ไหมพี่น้อง โอ้ ใส่ก่อน ใส่ก่อน ปาด โอ้ ฝั่งนี้ ดอกนึง ยังมีดอกน้อยอยู่ครับ ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งครับ โอ้ แบบมุกเลยครับผมพี่น้อง จังสีนะแม่พี่น้อง ครับ หน่อยไงเอาหมดคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง แต่งามจักหน่อยครับ ครับผม สิบานมาได้ครับนี่ กำลังแตกครับ หน้ากำลังแตกพี่น้อง สิบานแล้ว สิบานแล้ว อ๋อ โดยดอกแบบนี้พี่น้อง นะ อย่างงามเลย ดอกน้อยๆ คอลอแคล ผู้อื่นเพิ่นมาเพิ่นแฮงเล็มดีกว่าบ่าวบอยอีกเด้ครับผมพี่น้อง ขี้ดินครับ ปาดออกจักหน่อย ครับ อ้าว ปาด <laughs> บ่าวบอยกำลังสิว่าอันนั้น แรกๆ ก็เห็นดีแท้พี่น้องว่าซั่น เบิ่งนี่ครับผม เห็นอีกแล้วครับ ดอกงามๆ ครับผม กำลังสิว่าแรกๆ ก็เห็นดีแท้พี่น้อง ไปใส่มือ โอ้ย อาบะบะจ้า เกิดแต่ตอนใดบุนี่พี่น้อง ดอกนี้เอาได้บ่พี่น้อง โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ป๊าด ดอกนี้ ถืกอันนี้ อันอัดไว้ครับ ฮากยูคา ถืกฮากยูคาดันไว้พี่น้อง พุ้นนะ เห็ดคือตุ๊กตานี่ครับนี่ พ้ออีกแล้วครับ ดอกงามๆ ครับผม ครับ บ่าวบอยสิขอเก็บกองไว้ด้วยครับผม เพราะมันเป็นคันคูครับ มันสั้น เป็นคันคู ขอสิปาดขาครับพี่น้อง โอ้ หัวหัก แห้งกินกินแท้พี่น้อง ดอกเห็ด ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม แป๊บ โอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง ครับ ดอกหนึ่งครับ เกิดเทิงคันคูครับผมพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้ ป๊าด พี่น้องเบิ่งนี่ครับ จุ่มเป็นปุ่มอยู่ครับ ฟังครับผมพี่น้อง ตึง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  ตึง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  ตึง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  พุ้นนะ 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 พุ้นนะครับผม โอ้ย เต็มอะยะเลยครับมื้อนี้ อึ๊บ สิได้บ่ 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 ลุ้นนำกันครับ โอ้ย สั่นกิ่งดิ่งเลยที่เก็บ มันบานแล้วครับ ดอกน้อยเพิ่นกะบาน จั่งว่าบ่ไปเก็บเอาครับ ครับผม พี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย แห้งมันคันแห้ง นี่กะบานแล้วเด้ครับ นี่ดอกน้อยๆ บานแปลงแสง นะครับ บานหมด ดอกน้อยๆ ดินบ่สมบูรณ์บ่พี่น้อง สองดอกนี้ครับ พี่น้อง จะเก็บกองไว้ก่อนครับผมพี่น้อง เก็บกองไว้ก่อน มันอยู่ในเหอะครับ โอ้โอ้ นั่นนั่น กำลังเก็บกองไว้ โอ้ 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 คนคือไหลบัดทีนี้ ว่าแต่หาหน่อไม้ยาก เก็บเห็ดก็ยังยากอีกพี่น้องเอ้ย นะครับ บ่าวบอยเก็บออกมากองไว้ครับ บัดนี้สิปาดขาก่อนครับ แม่ๆ ครับ ปื๊ด ดอกเห็ดพี่น้อง ไปฮอดก็ไปต้มน้ำ บ่ต้องล้างครับ ต้มน้ำร้อน พดลวกๆ ลวกๆ เกลือโรยใส่แล้วก็ถิ่มใส่น้ำร้อนลวกเลยครับ คนบัดนี้พี่น้อง ดินออกหมดครับ เกลี้ยงตับ โอ้ ดึงบ่ออก บางอันก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับผม บางดอกกับบางอันก็บ่ได้ บางจุ่มก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันเอายากครับ ดอกนี้ครับ โอ้ แข็งๆ เลยพี่น้อง สามดอก สามดอกงามๆ เลยครับ ดอกหนึ่งงามๆ ครับ ครับผมพี่น้องครับ แดดออกพี่น้อง ซ่างมีแดดเลยพี่น้อง โอ้ย พี่ครับ โอ้ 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 โอ้ย งามๆ ครับ ดอกแบบงามพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย หมด จะแม่นเปาะคัก พี่น้อง บ่าวบอยสิเก็บกองไว้ก่อนเด้อครับ เก็บเอาแบบนี้ก่อนครับ จั่งไปตัดขาครับ เพราะว่ามันยากนำทิวทัศน์ครับผม สามดอกแล้ว สี่ ห้า พี่น้อง อู้ย หก เจ็ด โอ้ย แปด เก้า อึ๊บ เก้าดอกแล้วครับ ดอกที่ 10 ครับ หม่องเดียวครับ หม่องเดียว อีกครับ ดอกที่ 11 ครับ 12 13 14 15 16 17 18 จุ่มเดียว 18 ดอกพี่น้อง พาด มันครับ เอามาเมื่อกี้ครับ กว่าสิเก็บออกมาจากป่าได้พี่น้อง หัวหักหมด หัวหักหมดเลย ดอกงามๆ เลยครับ โอ้ จะได้ขาพี่น้อง ตัดเอาขาก่อน โอ้ย เห็ดบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ส่ำนี้บ่เห็ด หัวหักหัวขอดหมด โอ้ แรกๆ คือทรงคือแท้พี่น้อง ทรงคือแท้แรกๆ ตอนแรกทรงคือมีแต่ดอกงามๆ ย่างมาปักไกลหนึ่งสิอ้อมหนองอีกแล้วครับผมพี่น้อง ยังบ่เจอสักกะหลอกเลย สิอ้อมหนองแล้ว เฮ้ย ใจอยากหัวดิ เปลี่ยนไปหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย คือบ่ละน้อพี่น้อง แต่ว่าก็ได้มา โอ้ย คันก้อยก็ คันอันนี้ก็ได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งเลยครับผม เพราะว่ามันดอกใหญ่ ดอกหนาครับ ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เด้อ ที่เขามาให้กำลังใจบ่าวบอยครับ ที่ฮักแพงเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน พี่ดินถิ่นอีสาน สาวเมอีสานพาเลาะครับผม มันไฟไหม้ครับผมพี่น้อง แต่ว่าไฟก็ไหม้ทุกปี เอ้อ โอ้ ไหม้ดีดตาตับบัดนี้ โอ้ พาพี่น้องย่างมานี่ บ่าวบอยสิพ้อดอกบ่ครับ โอ้ย คือบ่น้อ อีแม่ข่อยเอ้ย คือบ่น้อ แต่ว่าแถวนี้ออกทุกปีครับนี่ หม่องบ่าวบอยยืนอยู่นี่ครับ ออกทุกปี ชุดก่อนก็ออกครับแถวนี้ ชุดก่อนก็ออก แต่ชุดนี้ไม่มีเลย สิบ่ได้พาแต่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งเห็ดบ่น้อบาด คืออึดแท้ครับผม พ้อดอกหนึ่ง พ้อดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย สอสิได้พ้อแต่ละดอก อึดปานนี้บ่าวบอยขอเก็บเอาหมดเด้อครับแม่ๆ ครับ จั่งบ่ได้มาซ้ำครับผม <laughs> จั่งบ่ได้มาซ้ำอีกครับ คือสิมาเก็บอีกมันก็สิพอกระเทือนพี่น้อง นี่เก็บเอาโลดครับผม มาครับ บานเลยพี่น้อง ดอก ขนาดดอกน้อยๆ นะครับ ดินเพิ่นอันนี้แห้ง โอ้ พี้ครับ สองดอก โอ้ หัวหัก หัวหักแล้ว ครับ แต่ดอกน้อยๆ มันหักบานแล้วครับผม เป็นเห็ดขิงขิง เห็ดไม่ใหญ่ครับ เพิ่นสิเตรียมตัวบานแล้วเด้อครับผม โอ้ย หัวหักจ้อย ใบไม้แห้งเลยดังคอกแคกคอกแคกเลยพี่น้อง เออ ดอกนี่ สองดอก สองดอกสวยๆ งามๆ สองดอกครับ ดอกหนึ่งข้างบนครับ ดอกหนึ่งข้างบน ป๊าด ดอกนี้แฮงใหญ่ <laughs> ดอกนี้แฮงใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดอีหยัง เห็ดตะปูบ่ เห็ดอีหยังพี่น้อง <laughs> ดอกนึงครับ โอ้ งามๆ ครับผม ดอกนึงครับผม สอง อยู่ในเงาไม้ อยู่ในเงาไม้ โอ้ย แห้งกินกิน เปิด ดอกนี้นึกว่าบ่แม่นเห็ดพี่น้อง เคลียร์ออกลมปางงางครับ อึดแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สอขาเจ้าของล้มสองเทื่อแล้ว โอ้ย ย่างอ้อมหนองแล้วครับมื้อนี้ มันบานแล้วเด้ครับผมพี่น้อง บ่ใหญ่กว่านี้ นี่ดอกมันบานแล้วครับ ส่งเฮ็ดให้ตื่นเต้นตั้งแต่ดอกแรก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้เก็บหมู่หนึ่งดอกบักใหญ่ สุดดอกใหญ่ได้หมู่หนึ่งเลยครับ นอกนั้นก็เป็นหย่อมเป็นหย่อม คลิปเก็บเห็ดนี่ เมื่อยกว่าหาหน่อไม้อีกพุ้นเด้ครับผมพี่น้อง หาหน่อไม้แป๊บเดียวได้เต็มยาม มันก็บ่แป๊บเดียวครับ หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ก็หาโดนเติบคือกัน แต่ว่ามันเป็นหน่อ เป็นหน่อใหญ่หน่อยาว แล้วบัดนี้ยัดแป๊บเดียวมันก็เต็มยามแล้วนะครับ เห็ดบาดทีนี้พี่น้อง โอ้ย ย่างสามดง คันบ่มีก็สามดงพุ้นเด้ครับผม ตั้งแต่หนองใหญ่ๆ นี่บ่าวบอยยังย่างอ้อม อ้อมหนองครับ นะ โอ้ย สุดลูกหูลูกตา จนขนหัวลุกยืบยืบหมดแล้วครับผมพี่น้อง เหงื่อออก ทั้งเหงื่อทั้งเมื่อย จนสวยครับมื้อนี้ ย่างหาเห็ดมื้อนี้ มื้อนี้สวยแล้วครับ สวย สวยแล้ว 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 <laughs> สวยแล้ว สวยแล้ว คำว่าสวยแล้ว คันพี่น้องเว้าดูๆ ก็เป็นว่าสวยแล้ว สวยแล้วเด้อครับ สวยแล้ว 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 มันไม่มีเลยครับแม่ๆ ได้ส่ำแม่ๆ พามาเก็บ ได้ส่ำลูกพาแม่ๆ มาเก็บนั่นแหละครับผม บัดนี้ บ่เห็นเลยครับ บ่มีเลยแม่เอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว หมดอีหลีอีหลอ สิย่างสุดคลองแล้วครับ อันนี้รถบ่าวบอยจอดอยู่หัวมุมพู้นครับ หัวมุมสระ ก็สิย่างไปหารถครับผมบัดนี้ บ่ไหว เตะเคียล้มสองเทื่อแล้ว สะดุด โอ้ my god โอ้ ฝรั่งกลับมาพี่น้อง <laughs> พ้อดอกหนึ่ง ขวัญได้มาเด้อ ขวัญมาอยู่เนื้ออยู่คิง พ้อดอกหนึ่งเหี่ยวเหี่ยว ปู่ย่าเพิ่นว่าบ่าวบอยจ่มดุว่าซั่น จ่มดุ เอาไปดอกหนึ่ง เพิ่นว่า รางวัลแห่งความภักดี เพิ่นว่า <laughs> ดอกหนึ่งเมื่อกี้ เอาไปดอกหนึ่ง เพิ่นว่า รางวัลแห่งความภักดี เพิ่นว่า ก็เลยได้หนึ่งดอกเหี่ยวเหี่ยว สิออกเมือแล้วครับ แม่ๆ ครับ ครับผม พี่น้องครับ สรุปผลงานมื้อนี้ของบ่าวบอยครับ ได้ต้มหนึ่งครับผม ได้ต้มก้อยหนึ่งครับ นี่ซุมดอกได้ก่อนครับ ย่างอ้อมสาจนบานหมดแล้วพี่น้อง <laughs> ทั้งบานทั้งแหล่ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็สิขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณสำหรับความฮักแพงครับ ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อน พี่น้องทั้งเก่าและใหม่ พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศของเฮาก็ดีครับผม ขอบคุณความฮักแพงที่เมตตาซอยเบิ่งซอยแยงลูกหลาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่น้องดินถิ่นอีสาน สามีอีสานพาเลาะ พร้อมบ่าวโต มื้อนี้ลูกหลานกระท่อมน้อยสี่หลังก็สิขอตัวออกเมือก่อนครับ ค่อยพบพ้อกันคลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนครับ แม่ครับผม สวัสดีครับ